ก็ ไม่หลายๆคนคงจะเห็นอยู่แล้วที่แบบว่าเราไปร้องข้ามกำแพงมาคือมันมีเพลงหนึ่งที่แบบเราอยากจะร้องให้เป็นมิตรภาพที่ดีเป็นความทรงจำที่ดี เป็นหนึ่งในเพลงที่เคยอยู่ในอัลบั้ม สำหรับความทรงจำที่ดีนะครับก็มาร้องให้ ขอบคุณน้องๆวง yesindeed ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ถ้าพี่ลืมเนื้อก็ขอโทษด้วยนะ ใช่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  งงงงเชียร์งง ถ้าใครทันนะครับไม่รู้ใครทันทันทันก๊อปไมค์หรือเปล่าครับมีทันก๊อปไมค์ไหมครับ ทันอยู่ใช่ไหม ว้าว
ต้องถามว่าตอนนั้นน้องเขาสี่ขวบหรือห้าขวบอ่ะ
เพราะที่น้องๆทันเพราะว่าแม่น้องๆอาจจะทัน
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
เอาหรือจะร้องด้วยกันไหมล่ะ มา โอเค ร้องเพลงเพื่อมิตรภาพที่ดีของเรา เป็นเพลงความทรงจำไง ทำไมคนเยอะจังอะ โอเคก็ อะไรนะครับคุยพี่ได้คุยพี่ได้ยังไงนะ ดีมากเลยน้องๆมีเวทีได้ร้องแบบเนี้ย ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเอ่อ กอฟกอฟครับกอฟครับกอฟไหม เขินเลยอ่ะไม่ได้ขึ้นเวทีนานมากก็ต้องขอบคุณน้องๆ yesindeed ที่ให้พี่กอฟมาขึ้นนะครับขอบคุณมากครับผม
ไหนทุกคนขอเสียงให้พี่ก๊อฟหน่อยได้ไหมคะ
มากครับ ขอบคุณครับ ไม่ได้มาเดินสยามนานมากรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากตอนนั้นยังไม่มีทางเดินแบบสวยๆแบบนี้เลยนะฮะตอนนี้น้องๆทุกคนโชคดีมากอ่ะได้อยู่ในอยู่ในยุคนี้อยู่ในเจนที่แบบ ทุกอย่างแบบ พัฒนาไปแล้วอ่ะเราแบบ อยากกลับไปเป็นเด็กเลยอ่ะ คุณเชียร์เราแป๊บนึงนะครับ
ทุกคนขอเสียงให้พี่เชียร์หน่อยค่ะ
ขอเสียงให้พี่เชียร์หน่อยครับ เธอคอยอยู่ใกล้กัน ชวนกันไปดูหนัง จูงมือกลับบ้านกัน ทุกวัน ลองได้เปล่า ดูแลทุกเรื่องเลย ตอนเรียนก็คอยสอน โทรคุยตอนเข้านอนทุกคืน คนมันไม่เคยเจออย่างนี้ใจก็หวั่นไหวเธอจะรู้หรือเปล่าว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เหลือเกิน ถ้าหากคิดว่าเธอชอบกัน ฝันว่าเป็นเพื่อนใจแล้วรู้ว่าเธอไม่คิดอะไร ฉันจะทำยังไงดีอย่ามาแกล้งให้ใจวุ่นวาย เล่นอะไรแบบนี้อย่าให้ฉัน หลงเพ้อว่าเธอมีใจ ให้เลย ไปต่อได้ไหม พี่นี่ก็จำเนื้อไม่ค่อยได้ ไปไหนแล้ววะ โอเค เฮ้ยร้องได้ด้วยอ่ะ บางทีที่พบเธอ มองเธอก็ใจหาย ไม่มีความหมายใน สายตา ตรงนี้ที่แฮชแท็กที่แฮชแท็ก ตอนเธอและฉัน ได้กินน้ำด้วยหลอดเดียวกันเธอจะรู้หรือเปล่า ฮุกแล้วฮุกแล้ว ถ้าหากคิดว่าเธอชอบกัน ฝันว่าเป็นเพื่อนใจแล้วรู้ว่าเธอไม่คิดอะไร ฉันจะทำยังไงดีอย่ามาแกล้งให้ใจวุ่นวาย เล่นอะไรแบบนี้อย่าให้ฉัน หลงเพ้อว่าเธอมีใจ รักกัน โอ้ โปรดอย่าได้ทำแบบนี้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้พี่กอล์ฟหน่อยค่ะ ขอดังๆกว่านี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอเสียงให้พี่เชียร์ด้านหลังด้วยนะคะ
ขอเสียงให้เชียร์ด้วยครับ
พี่เชียร์ร้องไหมคะ
ลองไหมลองไหมวันนี้
ร้องไหม <laughs>
วันนี้เรามาแบบว่า เนื้อมันก็นานแล้วเนาะหลายหลายปีแล้วเนาะ เกินสิบปีแล้ว